น้ำพระทัยเปี่ยมล้ำจำนงเจต หวังธำรงประเทศสมัครสมาน เป็นนักรบหาญกล้ามาเนิ่นนาน พระทรงงานเพื่อชาติองอาจครัน ด้วยเดชะปรเมศวร์วิเศษศรี ปัญหามีทรงแก้ไขได้สุขสันต์ ทรงเน้นราษฎร์ร่มเย็นเป็นสำคัญ พระทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุวิทย์ดวงสุริยะ รองประธานชุมชนสันต้นปิน พร้อมคณะกรรมการชุมชนสันต้นปิน